ดำเนินการอะไรยังไงบ้างครับวันนี้
เรามาดำเนินการรับมอบหน้าจากท่านนายกมาแจ้งความกรณี คนลักตัดสายไฟสวนสาธารณะ หมู่2ของเราครับ
ครับแล้วตอนนี้พอทราบตัวผู้ก่อเหตุบ้างหรือยังครับหรือยังไงครับ
เมื่อวานนี้ทางสายตรวจได้ ผู้ต้องสงสัยมาครับแต่ว่ายังไม่ยอมรับ
อืม
ครับทางชุดสืบจะเร่งดำเนินการให้เราครับผม
ครับผมแล้วความเสียหายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
อ๋อหลายแสนอยู่ครับ
อืมตรงนี้เราทราบเรื่องยังไงว่ามีการลักตัดสายไฟที่สวนสาธารณะสวนสุขภาพหมู่2ตำบลหนองปลาไหลครับ
เรามีสายตรวจมาดูสวนสุขภาพอยู่ประจำครับแล้วเราทราบว่ามีของหายตั้งแต่วันที่21ครับ
อืม อืม
แล้วเราก็รวบรวมข้อมูลเพิ่งมาแจ้งความวันนี้
อืมตรงนี้ทางเทศบาลตำบลหนองปลาไหลเราได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ใช่ครับเรามาทุกวันครับเรามีคนเฝ้าอยู่นะฮะ
อืม
แวะเวียนมาดูกันเมื่อวานเราเจอผู้ต้องสงสัยเลยแจ้งทาง
อืม อืม
พอให้สายตรวจไปดูให้
ครับพื้นที่ตรงนั้นอยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.หนองปรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับสพ
ตรงนี้ทางตำรวจก็ยืนยันแล้วนะว่าจะมีการสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลเพื่อจับกุมคนร้าย ได้
ใช่ครับใช่ครับ
พูดคุยยังไงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างครับ
ครับเราคุยกับทางชุดสืบแล้วครับ
อืม
ก็มีพอมีวี่แววมั่งครับ
อืมอืมอืม อยากจะฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนหากพบเห็นอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับถ้าพบเห็นการ ลักทรัพย์ของหลวงนะครับโปรด กรุณาแจ้งไปทางโรงพักด้วยครับ
อืมอืมอืมเดี๋ยวช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะ
ครับครับ
ครับนะครับบ้านเมืองเรามันจะได้น่าอยู่คือตอนนี้ในสวนสุขภาพเราตอนนี้ไฟก็ไม่สามารถเปิดให้พี่น้องชาวบ้านไปใช้กันได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเราจะเร่งดำเนินการแก้ไข ปรับปรุงต่อไปครับ
อืมอืมอืม